เพื่อนๆดูมีอยู่ดอกนะเห็นก็มาเดินแล้วเราคิดว่าเขาเอาไปแล้วนะ มาจ้าเพื่อนๆ เก็บเห็ด ล่ำลาป่ารอมาเก็บเห็ดเฮิร์ตอย่างเดียวเลยเพื่อนๆเห็ดอ่าขาเหลือง มาเพื่อนๆอันนี้เห็ดที่ เก็บเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดขามันมันอยู่ไกลถนนแล้วเราก็กลัวเพื่อนๆเข้าไปลึกหน่อย เห็ดเฮิร์ตยังไม่ขึ้นเลยจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้ง ผึ้งทรายนะจ๊ะ วันนี้ได้เห็ดผึ้งทรายเพิ่ม นี่จ้ะเห็ดผึ้งทราย ได้เห็ดหลายอย่างอยู่จ้ะอันนี้มาตัด ส่วนที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดเนาะเอาส่วนที่ยังไม่ได้ตัด นี่ก็ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็วายแล้วจ้ะเห็ดผึ้งนะคงเม็ดเราคงไม่ได้มาหาเห็ดผึ้งแล้วนะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเดียว ที่หาเห็ดผึ้งนะจ๊ะแต่ว่าต่อไปก็จะเป็นเห็ด ดำขาเหลืองจ้ะเพื่อนๆ อันนี้มันนิ่มมากเลยนะ มันมันนิ่มมากเราจนเราว่าเราไม่เอาดีกว่านะจ๊ะดอกมันนิ่มมากเลยจ้ะ เราจะเอาขาไปทอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาขาไปทอดจ้ะ นี่ตัด ให้ดูนะจ๊ะว่ามันเน่าแล้วจ้ะเปื่อยแล้วอุณหภูมิไม่ถึงสิบองศาแล้วบ่ายๆถึงจะสิบองศาสิบเอ็ดองศาเงี้ยนะ กลางคืนสามสี่องศาเองจ้ะเห็ดเกิดไม่ได้แล้วจ้ะ อาจจะมีหลุมหลอมแหลมหลอมแหลมบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แต่ดูไม่มีแล้วจ้ะแบบนี้ก็เอาจ้ะง้อเลยตอนนี้ง้อ ดิ ตัวทากเยอะ เขาก็ขับรถมาเก็บเห็ดกันนี่แหละเขาเอาทุกเห็ดที่กินได้เหมือนกันจ้ะเห็นเขาถือตะกร้ามาตัด หนังกงหนังไก่เขาก็ตัดไปเล็กๆน้อยๆเขาก็ตัดไปจ้ะ อันนี้โอเคนะแบบหมายถึงว่ารู้จักกินไง จะไม่ได้เลือกว่ากินแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ย ที่นี่ก็เหมือนเป็น ตู้กับข้าวจ้ะของคนที่นี่แหละ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปรวมให้ดูที่บ้านอีกทีเนาะ ก็ได้เยอะอยู่จ้ะแต่เป็นเห็ดแบบ ไม่สมบูรณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็ดผึ้งทรายก่อนเห็ดผึ้งทรายนี้น่าจะสี่ดาวนะจ๊ะความอร่อยนะ มันก็คือเห็ดผึ้งจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อน ลวกแล้วสีเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เราว่าเขาอร่อยอ่ะอ่าเรากินเราลองกินเมื่อปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วหรือปีก่อนนู้น มันจะเกิดช่วงหนาวๆนี่แหละจ้ะอันนี้ดูมันนิ่มมากเอาออกไปจ้ะ แต่ได้ดอกขนาดนี้กำลังดีเลยเห็ดผึ้งทรายนะ ดอกขนาดนี้กำลังดีเลยเพื่อนๆนี่แบบนี้ไม่เอาฟองน้ำออกจ้ะแบบนี้กินได้เลย อันนี้อาจจะเล็มออกเนี่ยเห็นปะ เล็มฟองน้ำออกจ้ะเนี่ย เขาจะค่อนข้างนิ่มจ้ะแต่ว่าถ้าลวกแล้วอ่ะอร่อย ที่เรียกเห็ดผึ้งทรายเพราะว่ามันเหมือนทรายจริงๆมัน มันก็ไม่ได้กินเหมือนทรายนะจ๊ะแต่ว่าอ่าไม่รู้ดิรสชาติมั้งเขาเขาดูจากรสชาตินะในความคิดเรา มันมีในเว็บไซต์ของประเทศสวีเดนจ้ะ เราก็ไม่ได้กินทุกเห็ดที่กินได้นะจ๊ะแต่ว่าจริงๆเห็ดกินได้มีเยอะเลยจ้ะเสียดายมากเลยถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เพื่อนๆก็บอกบ้านเราคงไม่เหลือแล้วหมด <laughs> แหมนะถ้าเป็นบ้านเราจะได้เก็บกินไง มันเยอะมันเยอะนะ อันนี้เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้ะ อ่า บ่าย จะจะสี่โมงแล้ว จะสี่โมงเย็นแล้วจ้ะอันนี้เอาแต่ขานะมันนิ่มมากเกิน สีมันสวยนะ เนี่ยเราตัดเอาแต่ส่วนที่ติดกับดอกเอโคนหัวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันนิ่มมาก อืมนี่ใช้ได้จ้ะกินได้อร่อย เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ก็มันเดี๋ยวไปรวมให้ดูที่บ้านนะจ๊ะ มันโตออกเยอะเลยเห็นปะ มีเวลาก็เลยออกเลยแล้วก็คงไม่ได้มาเก็บเห็ดผึ้งแล้วจ้ะคงมาเป็นเห็ด อย่างอื่นแล้วจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะให้กำลังใจเราก็ ก่อนจะปล่อยคลิปนี้เราก็มีคลิป เอ่อ ที่เราเก็บไว้หลายคลิปอยู่จ้ะวิดีโอเราถ่ายเก็บเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะก็มีให้เพื่อนๆชมอยู่จ้า เพราะว่าเวลาเดี๋ยวหน้าหนาวมีหิมะเราก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนชมจ้ะเราก็ทำงานด้วยความเหนื่อยจะมีมากกว่ากว่าฤดูปกติจ้ะเพราะว่าเราต้องสู้กับหิมะเราก็จะปล่อยคลิปเก็บเห็ดและขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะจ๊ะ วันนี้ได้เห็ด เห็ดเกาลัดนะจ๊ะดีใจมากเลยได้เป็นถุงเลย เพื่อนๆได้เป็นถุงเลยนี่ ให้ดูว่าได้เยอะจริงๆเนี่ยเพื่อนนี่ จ้ะเดี๋ยวปล่อยให้ดูคลิปหนึ่งเลยเห็ดเกาลัดนะจ๊ะ ขอบคุณอีกครั้งจ้า เพื่อนๆเนี่ยลุ้นมากเลยนะ อืม นะลุ้นมากเลยงามงาม เห็ดน้ำมงน้ำหมากอะไรนี่แหละจ้ะ <laughs> นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเห็ดเกาลัดหรือว่าบลูนศพ ใช้ได้อยู่จ้าของอร่อย อ่าเพื่อนๆนี่มันเห็ดผึ้งนี่นะ ใช่ไหมจ๊ะ นี่เธอ อืม โอ้โห นิ่มหมดเลยจ้ะเพื่อนๆไม่ได้กินนะ นะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เราก็ได้ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะได้เห็ดผึ้งเกาลัดเยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวก็ล้างแล้วก็ต้ม น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะของปีนี้เนาะ ที่เหลือก็ไปหาล่อๆเล็มๆจ้ะแต่จะไม่ได้ออกไปบ่อยแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ เห็นเห็ดผึ้งเลยเพื่อนๆนี่ เห็นปะ ใช่เลย ใช่เลย มามองหาเห็ดอื่นนะนี่มาเจอเห็ดผึ้งอู้เพื่อน สะออนได้ละจ้ะ นี่ อยากได้ขาจังเลย นี่ เพื่อน สามดอกเลยครับ ตรงนี้จริงๆ นี่จ้าได้มาเลยสามดอก นะเธอ สามดอกเลยครับ แล้วมาลุ้นกันเนาะ แบบนี้ก็เอาจ้ะ ตอนนี้หยิ่งไม่ได้แล้วเจอแบบไหนก็เอานะ โอ้ยหักมันนุ่มมากเลยนะนี่ เดี๋ยวไปงัดออกอีกทีเนาะ ฟองน้ำก็นิ่มจ้ะ ว้าย เพื่อนเอ้ย ได้แค่เนี้ย เอาเห็ดเกาลัดเพื่อน โอ้นะใช้ได้อยู่นะ นาทีนี้ไม่ยิงอ่ะจะเก็บหมดเลย นี่เพื่อนเห็ดเกาลัด เห็ดเกาลัด อืมเปาะแท้ล่ะ โดนกินแล้ว ดอกนี้ ว้าเพื่อนๆ โดนกินหมดแล้วอะ ดอกหนึ่งก็ดีใจได้เห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวเอาฟองน้ำออก เอาหัวมันไปทอดอร่อยจ้ะ เพื่อน เวลาเจอเห็ดนะ ตอนนี้ไม่ง้อเลยจ้ะ มันเลยฤดูของเขาแล้วนะ เลยฤดูแล้ว เจอแบบนี้ก็เอา แต่ว่ามันจะใช้อะไรได้บ้างนี่แหละ <coughs> ใช้ไม่ได้จ้ะ ขอบคุณธรรมชาตินะจ๊ะ ขอบคุณเลยจ้า ขอบคุณที่ ได้ให้มาเก็บ เห็ดผึ้งหวานเนาะ ได้ไปเยอะอยู่ ได้กินได้แจก ขอบคุณมากๆเลยจ้า แล้วเราจะมาเจอกันในป่าเห็ด ดำขาเหลืองจ้า หาเห็ดผึ้งหวานนี่เลยจ้า เสร็จแล้วน่ากินไหมเพื่อนๆ ขาเห็ดผึ้งสวรรค์นะจ๊ะ ขาเห็ดสวรรค์ เห็ดผึ้งนะจ๊ะ